สวัสดีครับ ผมนาย Nantachai Preepool ศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมเครื่องกล เอ็ม อี หกสามสี่หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอการเขียนแบบ สอง มิติ ผ่านโปรแกรม AutoCAD จากที่ได้รับมอบหมายในแบบฝึกหัด ผมได้ข้อที่ สอง โดยโจทย์บอกว่าให้เขียนแบบสัญลักษณ์ Compressor Reciprocation ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยกำหนดขนาดให้เหมาะสมนะครับ ก่อนอื่นเราต้องคลิกที่ Start Drawing ครับ กดที่คำสั่ง Line ครับ ในการสร้างนี้ผมจะใช้ Polar Tracking ในการช่วยนะครับ เพราะแบบที่ผมจะสร้างนั้นมีการใช้มุมเพื่อให้ง่ายและรวดเร็วต่อการสร้างครับ ลากทะแยงลงมา สี่สิบห้า องศานะครับ ขนาดที่ผมกำหนดคือ สอง นะครับ และทะแยงขึ้นไป สี่สิบห้า องศา ขนาดที่ผมกำหนด ขนาดที่ผมกำหนดคือ สาม นะครับ และลากทะแยงมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ขนาดที่ผมคือ สอง เพื่อให้ขนานกับเส้นข้างล่างนะครับ และขนาดตรงนี้คือ สาม ครับ ตั้งรูปที่สองเลยนะครับ ขึ้นมา สอง ครับ ขนาดเท่ากันกับรูปแรกนะครับ แต่เปลี่ยนมุมในการสร้าง สาม และลงมาโอเคครับ ต่อไปเรามาสร้างส่วนโค้งโดยใช้คำสั่ง arc และ T-point นะครับ เอียงมา เก้าสิบ โอเคครับ ต่อไปเราจะสร้างรูปวงกลมเล็กๆภายในจุดนะครับ มาที่คำสั่ง Circle ครับต่อไปเราจะมาสร้างรูปห้าเหลี่ยมนะครับ โดยใช้คำสั่ง line โดยเส้น เส้นแรกที่ผมกำหนดคือเส้นตรงข้างล่างคือ สี่จุดสองห้า ขึ้นมา สอง แยงขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา สาม ต่อไปครับ ขึ้นมา สอง นะครับ และทะแยง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาที่ขนาด สาม ครับ ทะแยงลงมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา สาม จบด้วย สอง ต่อไปเราจะ และเราจะมีวงกลมขนาด สองจุดห้า หน่วยนะครับ และในข้อต่อระหว่างส่วนท้ายของรูปที่เราสร้างสองรูปแรกนะครับ จะมีชิ้นส่วนเล็กๆ ซึ่งเอาไว้ต่อกับขาของปลายด้านปลายของรูปห้าเหลี่ยมนะครับ เราจะสร้างกันก่อนเลยนะครับ เราจะใช้คำสั่งลายเหมือนเดิมครับ ทะแยงขึ้นมา สามสิบห้า องศาคือ ขนาดคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ และทะแยงขึ้นไปคือ หนึ่งจุดห้า ครับ ทะแยงลงมาอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ จะจบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขออภัยครับ ต่อไปเราจะมาสร้างอีกรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมุมกลับกัน มุมกลับ แยงขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ครับ และมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า คือ ศูนย์จุดห้า แยงมา สามสิบห้า องศาคือ หนึ่งจุดห้า และด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาทำให้รูปและพื้นที่ที่ตามแบบเป็นสีดำเหมือนในแบบครับ โดยมาที่คำสั่ง modify ขอขอไปครับ คำสั่ง draw และมาที่คำสั่ง gradient นะครับ พอขึ้นอย่างนี้เรามาที่คำสั่ง setting ครับ และมาที่ hatch และกำหนดที่ลายเส้น และก็กำหนดคำสั่ง swatch ไปที่คำสั่ง คลิกที่คำสั่ง swatch มาที่ other predefine นะครับ และใช้คำสั่ง solid ครับ และมาที่ add pick point นะครับ โดยรูปสีส่วนที่เป็นสีดำผมจะมี หนึ่ง สอง และ สาม เดี๋ยวต่อไปเราจะมาย้ายรูปกันเลยนะครับ โดยมาที่คำสั่ง modify เพื่อเชื่อมรูปทุกอย่างด้วยกันมาที่ move และมาเลือกที่วงกลม ก่อนลืมบอกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดคำสั่งนี้ก่อนครับ Center ครับ และคำสั่ง Midpoint นะครับ เราได้รูปปุ๊บคลิกนะครับแล้วลากมาโอเคครับจะมาที่คำสั่ง move อีกครั้งครับ เพื่อเราจะย้ายวงกลมเข้าไปในส่วนของห้าเหลี่ยมให้มากกว่านี้ นะครับ เลื่อนครับและพิมพ์ไปว่า ศูนย์จุดเก้า ครับ เสร็จแล้วไปเราจะเชื่อมรูปเล็กนี้เข้ากับขาของสองรูปแรกที่เราวาดนะมาที่คำสั่ง move ครับ เลือกรูป เมื่อเราเปิดคำสั่ง midpoint นะครับ มันจะบอกจุดศูนย์กลางของรูปที่เราต้องการจะย้ายก็ลากมาเชื่อมไปครับ มาที่คำสั่ง move เหมือนเดิมครับ เลือกไปที่ object นะครับครับ ลากเชื่อมกันเหมือนเดิมครับ ต่อไปเราก็ยังใช้คำสั่ง move เหมือนเดิม เลือก เลื่อน move ยังอยู่ที่คำสั่ง move ลากมาเชื่อมที่ midpoint เสร็จแล้วครับ รูปของผม ผมขอขอจบการนำเสนอการเขียนแบบสองมิติผ่านโปรแกรม AutoCAD แบบฝึกหัดข้อที่ สอง การเขียนรูป Compressor Refrigeration ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ